ของเขานะคะ ถ่ายรูปได้ตรงบันไดนะคะ และขอประชาสัมพันธ์ seven kilometers. Normally, normally in the very beautiful day, just one hour and ten minutes. Yesterday, I quite was well, I quite was shopping. One and a half hour yesterday. The windy and the wave become from the western side. That's why Surin is not much like a Similan Island.
พอมีพายุเข้าเนี่ยเขาประกาศปิดเกาะสามวันเนี่ย มีผลกระทบกับนักท่องเที่ยวอะไรไหมครับ
มีผลกระทบที่ว่าบางคนเขาจองมา plan มา เป็นเดือนเป็นปีอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องยกเลิกทริปในวันนั้นๆ
ครับ
คือเราคืนเงินร้อยเปอร์เซ็นต์คือมีสอง
ครับ
choice ให้เลือกก็คือจะเลื่อนวันก็ได้ หรือว่าจะคืนเงินร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้หรือบางคนที่มาวันนี้นะครับที่มาเกาะสุรินทร์วันนี้ก็คือย้ายมาจากสิมิลัน
อ๋อ ครับ ครับ
ที่จองมาของสุรินทร์
อืมอย่างวันนี้เราไปที่ไหนครับ
วันนี้ไปเกาะสุรินทร์ครับท่าเรือตรงนี้ไปเกาะสุรินทร์
เกาะสุรินทร์ อ๋อกี่กี่ท่านครับวันนี้
วันนี้ทั้งหมด สามสิบแปด ท่านครับ
สภาพอากาศแบบเนี้ยในฐานะที่ที่เราเป็นไกด์เนี่ย
ค่ะ
มันรุนแรงขนาดไหนครับ
ถ้าถามว่าอย่างเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็คือเปิด season เป็นวันแรก สิบห้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คือทางฝั่งสุรินทร์จะค่อนข้างมีผลกระทบน้อยกว่าทางสิมิลันนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่าสุรินทร์อยู่ทางฝั่งทางเหนือทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
แต่ทางสิมิลันนะคลื่นลมอาจจะมากกว่า แต่สุรินทร์เมื่อวานสมมุติถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบระดับนะคะ
อืม
ถ้าระดับ สิบ เนี่ยจะอยู่ประมาณระดับ ห้า
อืม
ถึงระดับ หก
ครับ
จะมีความปลอดภัย ยังไงเราปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีผลกระทบอะไรเลยเมื่อวาน ตอนจะไปตอนช่วงไปอ่ะมีเป็นคลื่นเป็นลม แต่พอไปถึงเกาะรู้ไหมคะ ทั้งแดด ทั้งลม เออทั้งแดด ทั้งคลื่นนิ่ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยและขากลับคือเรียบกริบกลับมาเลยค่ะ
อืม ครับ
ไม่ไม่มีผลอะไรเลยค่ะเมื่อวาน คือเนื่องจากว่าเกาะสิมิลันเกาะสุรินทร์นะคะ เปิดรับเปิดรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเพียงแค่ เจ็ด เดือนต่อปีก็คือ สิบห้า ตุลาคมจนถึง สิบห้า พฤษภาคมของทุกปี ทางซีสตาร์อันดามันนะคะ เราอยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะคะ
อืม
อยากให้มาเที่ยวให้มาสัมผัสเกาะสวยๆ ทะเลสวยๆ บ้านของเราซิมิลันนะคะ ติดอันดับ top สิบ นะคะ top สิบ of the world ของโลกเลย ได้ลง Guinness Book ด้วยว่าเป็นหนึ่งในสิบ สถานที่ที่ท่องเที่ยวที่สวยที่สุดในโลกเลยนะคะ แล้วเกาะสุรินทร์ตอนนี้แทบจะเป็นอันดับหนึ่งของการดำน้ำตื้นปะการังสวยเกือบทุกจุดปะการเอ่อจุดดำน้ำมีทั้งหมด สิบห้า จุดนะคะ แทบจะทุกจุดของเกาะซีมิเอ่อเกาะสุรินทร์เนี่ยสวยหมดเลยนะคะ ก็เลยอยากให้มาเที่ยวกัน